ทุกคนเคยคิดถึงอะไรเก่าๆไหมคะ พอเวลาผ่านไปทุกอย่างก็เปลี่ยนไป อะไรที่เคยมี เคยเห็น เคยได้ทานตอนเด็กๆ ตอนนี้ก็ไม่มีแล้ว วันนี้เราจะพาทุกคนไปตามหารสชาติในความทรงจำกับช่วงเวลาที่คิดถึงกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการ Nostalgia Plates จานเด็ดรุ่นเดอะค่ะ
หลายๆคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมรายการของเราต้องชื่อว่า Nostalgia นะผมนั่นเป็นเพราะว่ารายการของเรานะผมจะพาทุกๆคนเนี่ยไปหวนรำลึกนึกถึงรสชาติจานโปรดในตอนเด็กๆของเรานะผมไม่ว่าจะเป็นอาหารจานโปรดของฝีมือแม่ของเรานะผมหรือว่าอาจจะเป็นป้าหน้าโรงเรียนนะครับผมซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะต้องมีอาหารจานโปรดอยู่แน่นอนครับผม
ใช่แล้วค่ะ โดยเฉพาะตอนเด็กๆนะ ของกินอนละห้าบาท สิบบาทหน้าโรงเรียนเนี่ยคือที่สุดเลย พูดแล้วก็คิดถึงเนาะ
ใช่ครับผม
เชื่อว่าหลายคนน่าจะนึกถึงตลาดน้อย ชุมชนเก่าที่ขึ้นชื่อเรื่องของกินอร่อยๆ ถ้าใครมาเดินคงได้ของกินไปเต็มไม้เต็มมือ วิถีชีวิตของชาวตลาดน้อย ก็สะท้อนถึงการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมไทยกับจีน เราจะเห็นว่าที่นี่ไม่ได้มีเพียงแต่อาหารโบราณนะ แต่สถาปัตยกรรมเก่าๆก็ยังถูกรักษาไว้ ซึ่งก็ผสมผสานความเก่าแก่กับความทันสมัยไว้ด้วยกัน เป็นวิถีชีวิตแบบ slow life ที่มีเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะ
และแน่นอนครับวันนี้อาหารจานโปรดที่เราจะพาทุกคนไปหวนรำลึกคิดถึงนั่นก็คือ ขนมปังปิ้งเตาถ่านของป้าไนนั่นเองครับผม
ใช่แล้วค่ะ บอกเลยนะคะว่าหอมจนหิวแน่นอน ไปกันเลยค่ะ
ร้านขนมปังปิ้งเตาถ่านป้าไนที่อยู่ตลาดน้อย หน้าปากซอยเจริญกรุง ยี่สิบสอง เวลาใครหลายคนผ่านไปผ่านมาเนี่ย มักจะได้กลิ่นหอมของขนมปังที่ถูกปิ้งด้วยเตาถ่าน จนคนเหล่านั้นเนี่ยจะต้องเหลียวมองกันเลยทีเดียวครับ เป็นร้านที่อยู่มายาวนานกว่า สามสิบ ปี ซึ่งรับประกันความอร่อยแน่นอนครับผม
นี่นะคะ ร้านขนมปังปิ้งเตาถ่านป้าไนตั้งอยู่ตรงนี้นี่เอง บอกเลยนะคะว่าหาเจอง่ายมากเพราะว่ากลิ่นหอมโชยมาเลย
ถูกต้องครับผมและไม่ว่าใครที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็ต้องแวะลองเมนูเด็ดของร้านป้าไนครับผมนั่นก็คือขนมปังปิ้งกุนเชียงพริกเผานั่นเองนะครับผมอย่ารอช้าครับขอตัวไปสั่งก่อนนะครับผม
เอาขนมปังเนยนมแบบ original หนึ่งค่ะ
แล้วก็เอาขนมปังกุนเชียงพริกเผาหนึ่งครับผม
น้ำพริกเผากับอะไรคะ
กุนเชียงครับผมขนมปังปิ้งพริกเผากุนเชียงครับผม
ร้านป้าไนนะคะ เป็นแค่ร้านรถเข็นเล็กๆ แต่ว่าก็มีคนมาต่อแถวซื้อไม่ขาดสายเลย
ใช่ต้องบอกว่านี่ขนาดแบบว่าพวกเราไม่เคยลองกินครับต้องบอกว่ามันต้องอร่อยมากๆแน่ๆ
แน่นอน
พอร้านของป้าไนเนี่ยใช้เตาถ่านในการปิ้งขนมปัง ป้าไนก็จะเอาขนมปังมาวางบนตะแกรง ด้านล่างเนี่ยจะมีความเกรียมแล้วก็กรอบ จากนั้นป้าไนเนี่ยจะทาเนยลงไป ราดด้วยนมข้นหวานฉ่ำๆหรือโรยน้ำตาล ลงไปตามในแต่ละเมนูที่ลูกค้าเนี่ยได้สั่งมา ส่วนเมนู signature ของป้าไนเนี่ย ป้าไนก็จะเอากุนเชียงไปปิ้งให้หอมๆ ทาพริกเผาสุดเด็ดที่ป้าไนเนี่ยได้ลงมือทำเอง พอปิ้งขนมปังได้ที่แล้วเนี่ย ป้าไนจะหั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถได้ทานง่ายๆ ตามด้วยการใส่กุนเชียงปิ้งชิ้นโตๆลงไป เท่านี้ความอร่อยก็พร้อมให้เราทานกันแล้วครับ
ขนมปังปิ้งเตาถ่านนะคะ เป็นขนมปังกะโหลกอยู่ตรงเจริญกรุง ยี่สิบสอง ค่ะ ขายทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงถึงทุ่มหนึ่ง แต่ถ้าเป็นวันจันทร์ขายถึงประมาณ สามสี่ โมงเย็น จะขายอยู่ในซอยเจริญกรุง ยี่สิบสอง ก่อนนะคะ แล้วค่อยย้ายออกมาขายข้างนอก เตาถ่านคือมันจะปิ้งขนมปังมันจะกรอบค่ะ ขนมปังอร่อยและหอมอร่อย ลูกค้าก็จะคอยแนะนำว่าอย่างนี้นะ อย่างนี้นะ ก็ทำตามที่เขาบอก
เจอวิกฤตเศรษฐกิจปี สี่สิบ แต่ทางเรามันเปิดโรงงานอยู่ พอโรงงานมันล้มทั้งหมด เราก็เริ่มมาขายนี่ ก็เปลี่ยนมาหลายอาชีพแหละ มาแล้วก็มาจบอยู่ที่นี่ ขายขนมปัง ขายแรกๆเราจะขายเน้นที่นักเรียน ห้า บาท และทุกวันนี้ที่มัน สิบ บาทเนี่ยมันก็ยังเป็นราคานักเรียนอยู่ เพราะเราจะขึ้นตามวัตถุดิบแรกเริ่มอ่ะ มันไม่มีทุน มันก็ใช้ถ่าน พอใช้ใช้ใช้มาเนี่ย พอเราจะมาเปลี่ยนลูกค้าก็ไม่ให้เปลี่ยน ต้องใช้อย่างนี้เดิมๆ โบราณโบราณเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของลูกค้าที่เขาเรียกร้องอยู่ จริงๆเราจะใช้ถ่านอีกตัวหนึ่งที่มันทำมาจากกะลามะพร้าว แต่ช่วงนี้มันไม่มีวัตถุดิบ เราก็เลยหันเปลี่ยนถ่านมาเรื่อย ความหอมของตัวกลิ่นกะลามะพร้าวมันขึ้นมา ถ่านตัวอื่นที่เราใช้เนี่ย มันจะมีปัญหาถ่านดิบมั่ง ไม่สุกมั่ง มีเขม่าวควันมั่ง ทุกอย่างแต่กะลามะพร้าวเนี่ยมันจะเรียบ เขม่าอะไรมันจะไม่มี มันจะเรียบอยู่ตลอดเวลา แล้วไฟมันจะเสมอ ของทั้งหมดส่วนมากมันจะทำเองหมด อย่างเงี้ยลูกค้าบอก เฮ้ยตัวนี้ไม่เอา คือนี่เหลือเท่าไหร่ก็คือเททิ้ง เราจะเริ่มทำแต่น้อยๆไง จนลูกค้าก็บอกเอาตัวนี้เอารสชาติตัวนี้นะ มันไม่ได้สูตรตายตัว มันสูตรที่ว่าคนกินเขาบอกเอาอย่างนี้แหละ เราก็จดเอาไว้ว่ารสชาติตัวนี้เขาจะใช้อย่างนี้ เราก็จะทุกเช้าเราก็ต้องทำให้มันได้อย่างนี้ ก่อนจะออกมาปุ๊บเนี่ย เราจะต้องรอให้มันเย็นก่อน เพราะถ้ามันร้อนลงไปปุ๊บเนี่ยไอมันตีลงไปปุ๊บจะเกิดเชื้อราจะต้องรอให้มันเย็นของมันเอง แช่น้ำก็ไม่ได้ ให้มันเย็นของมันโดยตามธรรมชาติ
นี่นะคะเราก็ได้มาแล้วขนมปังปิ้งเตาถ่านป้าไนท์อันนี้จะเป็นรสเนยนมนะคะ กลิ่นหอมมากเลย แล้วป้าไนท์เนี่ยก็ราดนมมาให้ฉ่ำๆเลยค่ะ
และต้องบอกว่านี่คือทีเด็ดของร้านป้าไนเลยครับผม เพราะว่านี่คือเมนูที่มีชื่อว่าขนมปังปิ้งกุนเชียงพริกเผานะครับผม อย่ารอช้าครับเราลองชิมกันเลยดีกว่าไหมครับ
เรามาชิมกันเลยดีกว่า
ต้องบอกเลยว่าร้านป้าไนเนี่ยเรียกได้ว่าเด็ดสมคำล่ำลือเลยนะครับผมโดยเฉพาะตัวขนมปังปิ้งกุนเชียงพริกเผาของป้าไนเนี่ยโดยตัวขนมปังเนี่ยจะมีความหอมของเตาถ่านนะครับผมและจะมีความกรอบและเกรียมในระดับที่พอดีครับผมส่วนตัวน้ำพริกเผาเนี่ยจะมีรสชาติที่เด่นเป็นเอกลักษณ์ของป้าไนสุดๆเลยนะครับผมตัวพริกเผาของป้าไนเนี่ยจะมีรสชาติออกไปทางเปรี้ยวหวานเค็มแล้วก็เผ็ดนิดๆครับผมทานคู่กับกุนเชียงร้อนๆนะครับผมส่วนตัวกุนเชียงเนี่ยจะมีรสชาติที่หวานมันกำลังพอดีครับผมทานคู่กับพริกเผาแล้วก็ขนมปังเนี่ยเรียกได้ว่าเข้ากันสุดๆเลยครับผม
กลิ่นหอมแรกที่ลอยมาเลยคือกลิ่นถ่านอ่อนๆ ปนมากับกลิ่นเนยแท้ที่กำลังละลายบนขนมปังร้อนๆ ขอบขนมปังก็กรอบแบบพอดี ไม่ไหม้แต่มีเกรียมนิดๆ ให้ความหอมแบบขนมปังโบราณ ส่วนเนื้อด้านในเนี่ยก็นุ่มฟูไม่เละละลายไปในปาก หอมหวานนุ่มชุ่มฉ่ำไปด้วยเนยแล้วก็นม อร่อยถูกใจเด็ดสุดๆเลยค่ะ ฟินมาก
ต้องบอกเลยเพราะว่าขนมปังร้านป้าไนเนี่ยถือว่า มีความดั้งเดิมสูงครับผมเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้เอ่อเตาถ่านเนี่ยในการปิ้งขนมปังครับผมเพื่อให้เกิดความหอมและความกรอบของขนมปังนะครับผมและที่เด็ดที่สุดเลยก็คือเราต้องกินมันตอนร้อนๆนะครับผมเพื่อให้เกิดความหอมและรสชาติที่เข้มข้นมากนั่นเองครับผม แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยใครหลายๆคนจะหันมาชอบใช้เอ่อเครื่องปิ้งขนมปังหรือว่ากระทะมากกว่าทำให้ปัจจุบันเนี่ยขาดเสน่ห์พวกนี้ไปนั่นเองครับผม
เวลาเราเข้าไปในตลาดนะคะเราก็จะเจอขนมปังที่ใช้กระทะทำเป็นส่วนมากนะคะ ก็จะมีหลากหลายหน้าหลากหลายไส้แต่ว่าราคาก็แอบแรงไปนิดนึงนะคะ ซึ่งเสน่ห์ของร้านป้าไนเนี่ยนะคะ ก็คือการใช้เตาถ่านในการปิ้งค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเสน่ห์ของอาหารเก่าๆเนี่ยนะคะ ก็คือการใช้รสชาติดั้งเดิมไม่ปรุงแต่งอะไรเยอะมากค่ะ ซึ่งรถเข็นแบบนี้นี่แหละค่ะการันตีความอร่อยเลย
ต้องบอกว่าอาหารหรือว่าขนมที่มีความโบราณเนี่ยมันจะมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นครับผมเพราะว่าอาหารเหล่านั้นเนี่ยมันไปอยู่ในความทรงจำของใครหลายๆคนครับผมเช่นถ้าสมมติว่าในวัยเด็กอย่างของคุณป้าเนี่ยอย่างสมมติว่าวัยเด็กเคยกินขนมปังปิ้งมาร้านนึงเนี่ยปัจจุบันก็เราเราก็อยากจะลองชิมอาหารที่มันมีรสชาติอย่างเดิมใช่ไหม
ใช่
ถ้าสมมติว่าปัจจุบันเนี่ยเราได้กินรสชาติที่มันเหมือนเดิมเนี่ยมันก็จะมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นครับผมและรสชาติอาหารเนี่ยก็จะอร่อยมากยิ่งขึ้นนะครับผม
อืมก็ตอนเด็กๆเนี่ยมันก็คือเป็นขนมปังปิ้งที่เป็นของโปรดของเราเหมือนกันนะน่าจะเป็นของโปรดของบอสด้วยไหม
ใช่ เป็นเหมือนกันครับผม
อืมก็สำหรับใครหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเป็นของโปรดเนาะสำหรับขนมปังปิ้งก็ถ้าใครที่คิดถึงความหอมความหวานความมันความนัวความอร่อยเนี่ยก็ให้มาลองร้านป้าไนสักครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่ครับผมอยากจะให้มากินกันเยอะๆนะครับผมเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าอาหารที่เราเคยกินตอนเด็กเนี่ยตอนโตไปเนี่ยมันอาจจะหายไปก็ได้นะครับผม
อืม
ฉะนั้นเนี่ยอยากให้ลองมากินกันเยอะๆนะครับผม
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็อิ่มอร่อยกันมากเลยนะคะ แล้วแน่นอนว่า อี พี หน้าเนี่ยเราก็จะพาทุกคนไปชิมอาหารโบราณอร่อยๆกันอย่างอีกแน่นอนค่ะ
ใช่ครับผม
สำหรับวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับรายการ Nostalgia Plates สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ